ทำงานประจำอยู่อยากหาเงินเพิ่มทำอะไรดีมาดูวิดีโอนี้เลยนะครับมีคำตอบนะไม่ว่าคุณจะทำงานประจำอยู่หรือว่าอยากหารายได้เสริมนะครับเป็นงานที่1 2 3เป็นกระเป๋าที่2 3 4นะทำได้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะ อย่างแรกนะครับถ้าอยากได้เงินไวเนี่ยผมแนะนำให้เป็นงานขายนะต้องขายของนะครับเพราะว่าขายแล้วได้เงินไวนะแต่ว่าติดปัญหาสำคัญเลยหลักๆเลยก็คือว่าเราจะขายอะไรดีนะครับถ้าเลือกดีเนี่ยมีโอกาสสำเร็จเยอะนะไม่ต้องเชื่อผมทั้งหมดนะครับแต่ว่าลองคิดตามแล้วก็มาลองดูก่อนว่าผมพูดจริงไหมนะ อย่างแรกนะครับอยากจะให้ลองหาสินค้าแบบนี้นะครับสินค้าที่คนต้องซื้อนะครับเพราะว่าถ้าเป็นสินค้าที่คนต้องซื้อแล้วเนี่ยเราก็จะขายได้นะครับถ้าเราขายของที่ไม่มีคนซื้อแล้วใครจะมาซื้อเราจริงไหมครับอย่างที่2ก็คือต้องเป็นสินค้าที่ต้องมีการซื้อซ้ำนะครับลองดูจากสินค้าหลายๆอย่างรอบตัวเรานะไม่ว่าจะเป็นซื้อซ้ำรายเดือนรายปีนะครับหรือว่าซื้อซ้ำเมื่อต้องการที่จะซื้อนะครับสบู่ยาสีฟันยาสระผมพวกนี้ใช้แล้วหมดไปแล้วต้องซื้อซ้ำนะครับ เป็นสินค้าที่ไม่ยุ่งยากนะครับทำงานง่ายนะครับส่งง่ายขายง่ายนะครับไม่ต้องมีหลายสีหลายไซส์นะมีหลายเกรดเพราะว่าตอนส่งนะถ้าเราเกิดสลับกันนะครับยังไงมันเสียค่าขนส่งตรงนี้นะ ขายได้หลายทางนะครับไม่ว่าจะเป็นออนไลน์ก็ได้มาซื้อหน้าร้านก็ได้มาซื้อที่บ้านก็ได้นะครับแบบนี้นะเป็นสินค้าที่ไม่ต้องตุนนะครับแล้วก็มีตลอดนะถ้าต้องตุนต้องสต็อกนะครับโอกาสที่เราจะลงเงินไปแล้วเงินไปจมกับสต็อกสินค้านะมีเยอะมากนะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องเป็นสินค้าที่ไม่ต้องตุนนะครับแล้วก็มีตลอดนะ เป็นสินค้าที่เราสามารถขยายได้นะครับเปิดสาขา1 2 3 4 5นะครับใช้เงินน้อยนะ ทำได้ง่ายๆนะครับทำยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะแล้วก็ต้องเป็นสินค้าที่ไม่ต้องมีของเสียของทิ้งนะครับบางคนเนี่ยบอกว่าอยากทำอยากขายนู่นขายนี่นะครับแต่ว่าถ้าขายอาหารยกตัวอย่างเช่นขายอาหารนะครับมันต้องมีของเสียของทิ้งนะถ้าลูกค้าไม่ซื้อเนี่ยมันมีบูดมีเน่าเราก็ต้องเสียตรงนี้เป็นค่าใช้จ่ายทั้งนั้นเลยนะครับ สินค้านี้ต้องเป็นสินค้าที่ถูกกฎหมายนะครับเพราะว่าหนึ่งก็คือจะขายได้ยาวๆนะไม่ผิดกฎหมายเราก็ไปต่อได้เนาะ แล้วก็สำคัญที่สุดสำหรับผมเลยนะครับก็เป็นสินค้าที่ต้องขายแล้วได้เงินไวนะทำแล้วได้เงินไวนะครับคำถามก็คือมันมีด้วยเหรอนะครับไม่ต้องกังวลนะครับเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดูนะว่ามันมีสินค้าแบบนี้อยู่ด้วยนะครับแล้วก็ได้ลองคิดตามนะครับว่าเฮ้ยมันเป็นแบบนี้ตามที่ผมพูดจริงไหมนะ คติของผมนะครับถ้าคิดไม่ออกนะครับคือคิดไม่ออกให้ลอกแล้วปรับนะอันไหนลงทุนเงินน้อยนะครับแต่ได้เงินไวให้ทำเลยนะ มาเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันเลยนะครับ ธุรกิจที่ดีนะครับที่ผมแนะนำเนี่ยหลายที่ทำกันเยอะนะครับแต่ว่าไม่ค่อยมีใครรู้นะครับว่าเราเองเนี่ยก็สามารถทำได้เหมือนกันนะแล้วก็ง่ายด้วยนะครับคืออะไรนะครับธนาคารก็ทำร้านสะดวกซื้อก็ทำนะครับห้างสรรพสินค้าก็ทำนะบริษัทขนส่งไปรษณีย์หรือว่าร้านแถวบ้านคุณก็ทำนะมันมีของที่ขายได้เหมือนกันอยู่นะครับขายได้ตลอดนะถ้าไม่ดีเนี่ยเขาไม่ทำนะครับแล้วก็ปิดโอกาสเจ๊งไปเลยนะ อะไรนะเนี่ยอยากรู้แล้วหรือเปล่า พรบประกันภัยรถยนต์ครับทุกที่มีขายเหมือนกันนะครับไม่ว่าคุณจะเข้าไปในธนาคารคุณเข้าไปในร้านสะดวกซื้อหรือว่าห้างสรรพสินค้าให้ลองสังเกตดูนะครับที่นั่นก็ขายที่นี่ก็ขายนะเดี๋ยวครับอย่าเพิ่งไปนะครับอย่าเพิ่งว่าไปครับอย่าเพิ่งไปว่าเขานะมาดูข้อดีก่อนนะครับข้อดีของการขายพรบประกันภัยรถยนต์ก็คือ ถ้าคุณมีรถนะครับหรือว่าใครก็ตามที่มีรถนะคุณต้องซื้อแหละพรบเนี่ยรถทุกคันต้องทำนะครับกฎหมายบังคับให้รถทุกคันต้องทำพรบ ถ้าเขาต้องทำพรบแล้วคุณขายพรบ เขาก็จะมาซื้อคุณครับธุรกิจนี้ไม่ต้องลงทุนสักบาทเลยนะครับก็สามารถทำได้นะผมแนะนำอยู่เชื่อผมนะครับและผมก็ทำอยู่ด้วยนะลูกค้าจ่ายเงินซื้อแล้วนะครับเราค่อยไปซื้อของมาส่งนะครับหมดปัญหานะครับสต็อกของนะเราไม่ต้องสต็อกประกันชั้น1มาขายนะครับเราให้ลูกค้าจ่ายเงินซื้อก่อนแล้วเราค่อยไปซื้อมาขายนะครับไปเอามาขายนะ ไม่ต้องส่งสินค้าก็ได้นะครับเดี๋ยวนี้เนี่ยหลายๆบริษัทนะครับขายส่งทางไลน์ได้เลยเพราะว่าเป็น e-policy แล้วนะครับง่ายเลยนะครับลูกค้าก็ชอบเนาะหากรมธรรม์ง่ายด้วยนะครับ ปีนี้นะครับถ้าลูกค้ามาซื้อสักปีนะปีหน้าเขาก็น่าจะมาซื้อกับเราอีกนะครับตรงนี้มีการซื้อซ้ำทุกปีแน่นอนนะครับ ในกรณีถ้าสมมุติว่าลูกค้าบอกโอ้ตังค์ไม่มี ยังไม่อยากจะจ่ายเป็นเงินก้อนสามารถขายผ่อนได้นะครับแล้วก็ยังได้ส่วนต่างได้ค่าคอมเหมือนเดิมด้วย ลูกค้าเพิ่มทุกปีลองคิดตามผมนะครับถ้าสมมุติว่าคุณลองขายสินค้าอย่างหนึ่งอาจจะไม่ต้องเป็นพรบก็ได้แต่ว่ามีการหมดอายุทุกปีนะครับคุณคิดว่าปีหน้าเขาจะไปซื้อใครครับถ้าไม่ใช่คุณจริงไหมตรงนี้ลูกค้าจะเพิ่มขึ้นนะครับปีนึงเนี่ยเราขายได้10คนปีหน้าเรา10คนที่เราเคยซื้อไปแล้วนะครับเราขายไปแล้วเนี่ยเขาก็จะยังอยู่กับเราเนาะ จะชนจะเคลมนะครับราคาขึ้นราคาลงนะครับไม่ว่าจะเป็นยังไงนะครับเราก็สามารถขายได้เปลี่ยนบริษัทได้แล้วก็ได้เหมือนเงินเหมือนเดิมนะที่สำคัญก็คือลูกค้าต่ออายุกับบริษัทเองนะครับตรงนี้เราก็ยังได้ค่าคอมได้ค่าแนะนำนะ ทำงานง่ายนะครับมีระบบช่วยสอนนะครับแล้วก็มีบริษัทช่วยอบรมเปิดสอนอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับที่สำคัญก็คือคุณจะทำเลยไหมครับธุรกิจนี้นะสมัครฟรีนะครับไม่ต้องตุนสินค้านะซื้อใช้เองก็ยังได้ส่วนลดไม่อยากขายใครไม่อยากบอกใครซื้อใช้รถของตัวเองก็ได้ส่วนลดนะครับบอกต่อนะครับก็ได้ค่าแนะนำและผมก็ทำแล้วด้วยนะใครที่มีข้อสงสัยนะครับเพิ่มเติมสามารถโทรมาสอบถามกันที่ได้ที่เบอร์นี้เลยนะหรือว่ามาที่ LINE @724 ทีมนะครับหรือว่าเข้าไปดูที่เว็บไซต์ fairdnetwork.com ถ้าต้องการสมัครสแกนตรงนี้เลยครับ แล้วพบกันนะครับเดี๋ยวมาดูกันวิดีโอต่อไปนะสวัสดีครับ